กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Mobile Legends นะครับ วันนี้เราจะมาดูว่า จี เอ็ม แจก skin ฟรีมี skin ฟรีอะไรบ้างนะครับ skin ที่หนึ่งครับเอสเตดมังกรเขียวนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย อ่า นี่ก็จะเป็น skin เอสเตดนะครับ ใครที่เฝ้ารอก็จะน่าจะได้นะครับ แต่ว่าได้สุ่มเอานะ กล่องเนี้ย <laughs> skin ที่สองครับราฟาเอลครับ ก็จะเป็น skin ตำรวจนะครับ <laughs> เราเอินตำรวจ <laughs> ก็จะเป็น skin ตัวนี้ครับสำหรับสาวๆ ก็น่าจะชอบกันอยู่ <laughs> skin ที่สามครับ ก็จะเป็นมาซ่านักรบมังกรนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ก็ดูเฮ่ๆอยู่นะ <laughs> อ่าก็ดูเฮ่อยู่นะ
Everyone has a beast within.
อันนี้เป็นกิจกรรม login นะครับ สี่วันนะครับ แต่นี่ก็จะเป็น skin ทางด้านของแซคอปครับ ตำรวจ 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 skin ต่อมาก็จะเป็นของ skin ทางด้านของฮาเลนะครับ หรือฮาริส skin อะไรนะโควิดสิบเก้า <laughs> และ skin ต่อมาครับ ก็จะเป็นของทางด้านจุลง จุลง นักเสียบนะครับ นักเสียบ เท่มากนะครับ skin นี้ ไอ ดี ก่อนผมมีนะครับ แต่ว่า ไอ ดี ปัจจุบันไม่มี skin ต่อมาเป็นของทางด้านจอห์นสันครับ ตำรวจอีกคน อืม ก็เท่อยู่นะ แต่กิจกรรมนี้ก็จะสุ่มเอานะครับ วัดตามดวงนะครับ skin นี้ครับเป็น skin ของทางด้านอิซูซินนะครับ
Because I saved my nation from falling apart.
อิซูซินเท่ไหม ไม่รู้ล่ะ คนชอบก็จะบอกว่าเท่ แต่คนไม่ชอบก็จะว่าไม่เอาอะไรประมาณนี้ skin ต่อมาครับเป็นของทางด้านเฟย่า เฟย่าก็เท่เหมือนกันครับ และ skin ต่อมาก็จะเป็นของทางด้านฟูซิออนนะครับ เป็นกิจกรรมสำหรับการ login นะครับ สี่วันนะครับ ใครที่ไม่ได้ login เผื่อก็สามารถไป login ครับ ยังทันอยู่ครับ มาดูทางด้านส่วนกิจกรรมที่ใช้สะสมแล้วก็เอาไปแลกนะครับ ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย นะครับ ผมจะไม่ผิดส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะมี skin เข้ามาเพิ่มจากกล่องที่แล้วนะครับ จะเพิ่มทางทางด้านลาฟาเอลแล้วก็
May the world come to life.
อะไรไปไ ปดูด้วยกันนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นทางด้านของลาฟาเอล skin อีสเตอร์ไหม ผมจำไม่ผิด แต่ว่าผม ไม่ค่อยจำชื่อทางด้าน skin ไปไหนส่วนตัวที่สองที่มาเพิ่มก็คือจะเป็นอดัตครับ อดัตคาร์บอยนะครับ ใครที่รอตัวนี้ก็ มาลุ้นนะด้วยกันครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้ ส่วนตัวที่สามที่มาเพิ่มจากกล่องที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ skin เซเปอร์นะครับ
Not on my watch.
ก็เท่อยู่ <laughs> ส่วนตัวที่สี่ครับ ก็จะเป็นทางด้านของซังเออร์นะครับ skin อีเตอร์ เหมาะกับหลัก สาวๆ อะไรประมาณนี้ <laughs> น่ารักน่ารักครับ แล้วก็ก็ก็สวยอยู่ <laughs> ส่วน skin ที่ อ่าสี่ครับ ที่มาเพิ่มก็จะเป็นของทางด้านของคิมมี่นะครับ คิมมี่ที่มาเพิ่มจากกล่องที่แล้วนะครับ ที่เรา login เอา สี่ วันนะครับ skin คิมมี่จะมาเพิ่มนะครับ ส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นของ ก๊อกนะครับ skin โควิด สิบเก้า จำไม่ผิด <laughs> จำไม่ได้ <laughs> เออ ก๊อกนี่ ส่วนมากไม่ครบเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นตัวที่หกไหม จำไม่ผิด อ่า ก็จะเป็นของทางด้านของเอสเมรันดานะครับ skin คาร์บอยนั่นเอง ส่วนตัวที่เจ็ดนะครับ ที่มาเพิ่มก็จะมี อ่าของทางด้านลูน็อกเออ skin อะไรนะดาราสวรรค์อะไรประมาณเนี้ย ผมจำชื่อ skin ไม่ได้ ส่วนตัวต่อมาที่มาเพิ่มจากกล่องที่แล้วครับ ก็จะเป็นของ skin ทางด้านของไลลานะครับ ไลลา skin ตำรวจนะครับ skin ตำรวจมาหมดครบทุก skin นะครับสำหรับ สุ่มสุ่มวัดดวงนะครับ ส่วน skin ต่อมาที่มาเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นของก๊อกอีกเช่นเคยนะครับสอง skin เน้นๆนะครับ ก็จะนี้ตัวนี้ก็จะเท่เนี่ย ส่วนตัวต่อมาครับก็จะเป็น skin ทางด้านของวาเรียนะครับ ที่มาเพิ่ม จากกล่องที่แล้วนะครับ แต่ว่ากล่องที่แล้วนี้มี skin
Command confirmed.
อยู่ครบ นะครับ ในกล่องนี้ก็เลยไม่ได้ลงให้ ส่วนตัวต่อมาครับที่ก็จะเป็นของทางด้านฮาริสนะครับ มาสองตัวนะครับ ตัวเขียวๆนะกับตัวปัญญาประดิษฐ์นะครับ กล่องนี้นะครับ และสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ มี กิจกรรมสำหรับการ login แล้วก็ สะสมในการแลกนะครับ ก็ skin ก็จะมีมาเพิ่มทางด้านของ กล่องที่แรกนะครับ สะสมในการแลกส่วน login ก็ มีน้อยกว่านะครับ ส่วนที่แรกก็มีเยอะ กว่า หรือว่าเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ก็จะมีประมาณนี้ขอขอบคุณครับ